พออยู่ในจุดที่เราโอเคแล้วกับตัวเองก็ why not ที่จะลองแบบคุยดูแล้วก็ศึกษาดูแล้วพอมันกลายเป็นว่าทัศนคติหลาย ๆ อย่างมันไปในทิศทางเดียวกันก็โอเคก็ลองดูคนสองคนที่ตั้งใจรักแบบพอมันมาเจอกันมันเลยมีแบบ
อืม อ่ะ อ๋อมีจุดโฟกัสเดียวกัน
มีจุดโฟกัสเดียวกันว่าเราก็อยากจะเต็มที่แล้วก็คือพยายามที่จะประคับประคองให้มันแบบ อยู่ได้ยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วทุกคนก็ให้feedback ในทางเดียวกันหมดเลยว่าแบบโบดู
อืม
happy ขึ้นนะ โบดูเป็นตัวของตัวเอง แล้วโบดูแบบ เหมือนไม่ต้องแบบระแวงอะไรอะโบสามารถเป็นตัวของตัวเองได้
อืม
ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นโบในโหมดอย่างเงี้ย
อืม
ปกติกับเพื่อนๆ แต่คือพอเวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์เราก็อาจจะ นิดนึง แต่กับคนนี้เรารู้สึกว่าฉันเป็นกับเพื่อนยังไง ฉันก็เป็นกับเธอแบบนี้ใช่แล้วกลายเป็นว่าเราเอ้ยแบบนี้มัน
ก็คือปล่อยจอยได้ทั้งเพื่อนทั้งเขา
happy ดีอะแบบนี้มันสบายดีอะเออ
อืมอืมพร้อมอ่ะทะเลเป็นไงบ้างโบ
ทะเลดีค่ะ
ทะเล ทะเลดีมาก
ทะเลเป็นไงบ้าง
ทะเลดีค่ะ เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้ว
อ๋
เออ
ก็
อ
นะก่อนที่จะเข้าสู่หน้ามรสุมเราก็จะต้องไปทะเลฉ่ำๆก่อน
อ่าใช่ ใช่เขาบอกว่าไปทะเลมันเหมาะสำหรับคนเหงาแต่เหมือนเราไม่เหงาเนอะ
เพื่อนๆอยู่เยอะเนี่ยหันไปก็เจอค่ะ ไปกันหลายคน
แต่ในรูปมันไม่ได้มีหลายคนในรูปมันนับได้กี่คนเอง
มันมีหนุ่มๆด้วยไง
บ้า
แซ่บ
อ่ะ
รออยู่
อ่ะอ่ะปูเหมือนกันค่ะอ่ะเป็นใครคนนั้น
เออยังไง
<laughs> อืมก็นะ ก็
ใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมใช่อะไรใช่ใช่ไหม
พี่คิดถูกใช่ไหมพี่คิดเหมือนโบใช่ไหม
ไอ้ให้ใครมาวาง
น่าจะก็ได้
หยุดอ่ะอ่ะเป็นไงแล้วต่ออ่ะเป็นไง
เจต่อ
คิดเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> โอเค คิดเหมือนกันได
เอ้ อเป็นอ่ะพี่ถามอย่าง
เป็ด
อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเปิดใจเริ่มเรียนรู้กับ
ระยะเวลา
อืม
อืม
ระยะเวลาบอกว่าระยะเวลามันผ่านมาจะ2 ปีแล้วเนาะ
อ่ะสัก
ก็คิดว่าเออเราอยู่ในจุดที่เราก็คัดกรองตัวเองมาดีแล้วก็ขัดเกลามาได้แบบดีพอสมควรนะคะเราก็สามารถที่จะเอาอะไรที่เป็น toxic ในอดีตเอาออกจากชีวิตไปแล้วก็คือด้วยความที่แบบทัศนคติอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็น
อืม
จุดที่ทำให้เรา ไม่ได้ไปจากจุดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วคือพอมันแบบขจัดหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค
อืมอืมอืม
ชีวิตเราเนาะเราก็สามารถที่จะไปผิดพลาดได้เราก็สามารถที่จะพัฒนาและเติบโตได้ก็
อืม
พออยู่ในจุดที่เราโอเคแล้วกับตัวเองก็ why not ที่จะลองแบบคุยดูแล้วก็ศึกษาดูแล้วพอมันกลายเป็นว่าทัศนคติหลายๆอย่างมันไปในทิศทางเดียวกันก็ โอเคก็ลองดู
อืม ไม่งั้นย้อนกลับไป2 ปีมันยากไหมกับการที่คลีนเพื่อให้รู้สึกว่ากลับมาแบบ
ยากไหม ไม่ได้ยากมากเพราะว่าต้องบอกว่าตัวเองก็แบบเอาตัวเองเข้าไปปฏิบัติเรียนธรรมอยู่ตลอดเวลามันก็เลยทำให้เราอาจจะเห็นอะไรหรือสามารถจัดการกับตัวเองได้เร็วกว่าที่คิด
อืมอืม
ระหว่างนั้นก็คือเหมือนแค่ make sure กับตัวเองว่าแบบเราไม่ได้พยายามที่จะ move ไปในจุดที่อีก relationship หนึ่งเพราะว่าเอ้ยเหงานะฉันแบบรู้สึกเออฉันต้องมีใครแต่เราแค่รู้สึกว่าเราพร้อมจริงๆว่าโอเคไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราจะ อยู่กับคนคนหนึ่งด้วย ด้วยความที่ว่าเราอยากอยู่เราอยากศึกษากันมากกว่าไม่ใช่เพราะว่าแบบเออฉันเหงาฉัน
อืมอืม
hurt ฉันต้องการใครมาแบบมาดูแลไม่ใช่ค่ะ
อืม อันนี้คือผลจากการปฏิบัติธรรมให้มันตกตะกอนว่าฉันจะอยู่เพื่อความสุข
โบว่ามีส่วนใช่
ไม่ได้ยึดติด
ใช่คือโบว่าโบเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้เก่งโบอยู่คนเดียวได้ดีแต่ถ้าคนคนหนึ่งจะเข้ามาอยู่ในชีวิตเราแล้วมันทำให้มันดีขึ้น
อืม อืม
why not
อืม
แต่ถ้ามันเข้ามาแล้วแล้วมันทำให้เราแบบเอ้ยเดี๋ยวฉันจะต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิมนั้นเอ้ย step back ก่อนดีกว่าอย่าพึ่ง
แล้วกลัวไหมโบกลัวไหมเพราะว่าโบเป็นคนข้าง
ความกลัว
จริงจังมันก็ไม่ผิดแต่ว่าเราเป็นคนจริงจังแล้วรู้สึกว่า อยากอยู่อยากผูกมัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมไม่กลัวนะเพราะว่าเรามีวิธีในการจัดการแล้วคืออะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราก็รู้สึกว่าเราก็จัดการกับมันได้มันไม่มีอะไรที่มนุษย์คนหนึ่งไม่สามารถจัดการได้เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพมากพอใช่ค่ะ
อืม
อย่างคนนี้มันมีอะไรที่แบบคลิกแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะไป
อืม ที่พร้อมแล้ว
อืม
ต่อคนเนี้ยอืม
โบว่าคือโบเป็นคนชอบคนที่เป็นคนชอบคนเก่งชอบคนที่มีสภาวะผู้นำแล้วก็มีความอบอุ่นอยู่ด้วยซึ่งโบแค่รู้สึกว่าเออเราอยู่ด้วยแล้วเราเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ไม่ว่าเราจะมีแบบงอแงอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความเข้าใจ เข้ามาร่วมมากขึ้นน่ะค่ะคือเรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่แบบอุ๊ยก็อีกนิดหนึ่งก็จะ40แล้วเนาะคือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ
อืม
นู่นนี่นั่นคือเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่แล้วเราอยู่ใน
อืม
อา
จุดที่เป็นตัวของตัวเองได้แล้วคือแค่คิดว่าถ้าคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาอยู่กับเราอะ
อาถรรพ์มาก อืม
เขาไม่สามารถยอมรับในบุคคลคนเนี้ยที่แบบถูกการขัดเกลามาเป็นระยะเวลาแบบกี่ปีแล้วอะถ้าคุณยังไม่สามารถรับเราได้ในแบบเนี้ยมันอาจจะมีคนอื่นมากกว่าไหมที่มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าจิกซอว์ที่มันเข้ากันมากกว่าใช่
จริงๆโบมันยากมากกับการที่เรา2 ปีเราใช้ชีวิตคนเดียวมาโดยรู้สึกว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ต้องมีคนแต่ณวันนี้พอเขาเข้ามามันจะต้องแบ่งเวลาไปให้เขาอีกอะไรเงี้ย
โอ้ช่วงแรกๆยาก อะเรื่องแบ่งเวลาไม่เท่าไรค่ะแต่โบแค่รู้สึกว่ามันเหมือนเราห่วงความสุขเราแล้วพอมันเหมือนเรามีความสุขได้ด้วยตัว
อ่ะห่วงพื้นที่
ใช่ก็เรามีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้วอะเราอยู่กับเพื่อนๆเราก็ happy แล้วนี่แล้วคือถ้าคุณเข้ามามันจะมีนะแบบแรกๆเอ๊เข้ามาแล้วจะมาดึงตรงนี้ไปหรือเปล่าเราแบบไม่อยากเสียเวลาตรงเนี้ยแต่พอรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไม่เป็นไรหรอกก็เป็นประสบการณ์แล้วกันคือถ้ามันไม่ work ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นบทเรียนถ้ามัน work ก็ถือว่าเป็นโบนัสเท่านั้นเองคือเราต้องใช้เวลาในการปรับ
อ่า อ่า อืม อืม อืม
mindset ตัวเองเหมือนกัน
อืมและเขาอ่ะเขาเข้าใจในสิ่งที่เราเมื่อกี้พูดมาไหมอ่ะ
ผ่านมาไหม
เข้าใจเพราะว่าน่าจะแบบประสบการณ์ไม่ต่างกันมาก
อ๋อก็คือ
อา
มี story เหมือนกัน
<chuckles> อามีคล้ายๆกันก็เลยรู้สึกว่ามันเลยเข้าใจกันมากขึ้นเหมือนแบบ
คล้ายๆกัน
คนสองคนที่ตั้งใจรักแบบพอมันมาเจอกันมันเลยมีแบบ
อ๋อมีจุดโฟกัสเดียวกัน
มีจุดโฟกัสเดียวกันว่าเราก็อยากจะเต็มที่แล้วก็คือพยายามที่จะประคับประคองให้มันแบบ อยู่ได้ยาวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับสถานะตอนนี้ก็คืออ่ะคนนี้แหละแฟน
อืม
เขาไหนล่ะอุ๊ยเรายิงคำถามแบบนี้ไปเลยเหรอ
ใช่ปะเลยเลย
ก็เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะเออเรา
อ่ะเราตั้งใจรัก
เออก็
ใกล้เลขแล้วเรา
ไง
จะทายก็ได้แล้วแต่
ก็ใช้คำว่าเนี้ย
ได้
มันชุ่มชื้นแค่ไหนก็พอกลับมาแล้วแบบ
อืม
มันชุ่มชื้นแค่ไหนใช้คำว่าชุ่มชื้นเหรอโบว่า มันเหมือนเราเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่แล้วเหมือนเราสบายใจอะคือโบรู้สึกว่าโบไม่ต้องมานั่งพยายามอธิบายตัวตนของโบมากอะค่ะคือโบก็แบบโบเป็นแบบเนี้ย
อ่า
เออ
แล้วได้กลายเป็นว่าเออเขารับได้เขาเอ็นดูในแบบที่เราเป็นแล้วคือไม่ใช่แค่แบบ get along กับเราแต่ get along กับคนรอบตัวทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือแบบ
อืม
family โบเรารู้สึกว่าแบบเออแล้วทุกคนก็ให้ feedback ในทางเดียวกันหมดเลยว่าแบบโบดู
อืม
happy ขึ้นนะโบดูเป็นตัวของตัวเองแล้วโบดูแบบ เหมือนไม่ต้องแบบระแวงอะไรอะโบสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นโบในโหมดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ปกติกับเพื่อนๆแต่คือพอเวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์เราก็อาจจะ นิดนึงแต่กับคนนี้เรารู้สึกว่าฉันเป็นกับเพื่อนยังไงฉันก็เป็นกับเธอแบบนี้ใช่แล้วกลายเป็นว่าเราเอ้ยแบบนี้มัน
ก็คือปล่อยจอยได้ทั้งเพื่อนทั้งเขา
happy ดีอะแบบนี้มันสบายดีอะเออ
อืมอืมจริงๆโบคิดว่าระยะเวลามันมีความสำคัญไหมสำหรับความสัมพันธ์
หมายความว่าไงนะคะ
ระยะเวลากับความสัมพันธ์ที่เราจะเปิดตัวว่านี่คือแฟนหรือมันจะต้อง
อ่า
วาง
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าโบเป็นคนใช้เวลา
เป็น pattern ที่เคยเกิดขึ้น
ใช่เราใช้เวลากับการโอเคแต่เราก็ใช้เวลามา2 ปีแล้วไงเราก็รู้สึกมันก็มีเวลามากพอแล้วแล้วพอเรามาเจอ
อ่ะ
คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุยแล้วทำไมมันคลิกจังจากตอนแรกก็อาจจะแบบอืมๆก็
เฉย
ไม่คาดหวังอะไม่ได้คาด
ใช่จริงๆพอมันไม่ได้คาดหวังแล้วสักวันเฮ้ยทำไมมันเหมือนมันมีหลายอย่างที่ มัน merge กันมันมีหลายอย่างที่เราแบบ
เอ๊ะ
คล้ายกันได้แล้วประเด็นคือที่ผ่านมาก็เหมือนแบบสังคมเราก็ผ่านไปผ่านมาคือเหมือนจะมี mutual friend ใช่ก็เลยแบบเออๆมันมีหลายๆอย่างที่มันอยู่ดีๆมันเวลามันได้มั้งคะ
เฉียดกันไป อ่าอืม
พอเวลามันประจวบเหมาะก็แบบพอมาเจอกันแล้วคือมันคุยกันด้วยไม่ต้องแบบอะไรซับซ้อนอะแล้วมันเข้าใจกันก็เลยรู้สึกว่าเออเวลามันอาจจะไม่ใช่ตัววัดจริงๆ
อ่า อ่า อ่าไม่งั้นย้อนกลับไปเขามาเติมเต็มมาในเขาเข้ามาในแบบไหนแบบว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเจอกันหรือว่าเห็นกันอยู่แล้วหรือว่า
อืมเป็นคนรู้จักร่วมกันดีกว่าคือแบบเหมือนไปกินข้าวแล้วเจอกันแล้วตอนแรกก็ต่างคนก็ต่างไม่ได้อะไรก็เออคุยกันเออคุยไปคุยมาแบบเออน่าสนใจคุยแล้ว
อืม เอ๊ะเหรอมันคลิกมันแบบว่า
มันคลิกแล้วมันแบบเฮ้ยทำไมหลายๆอย่างคือสิ่งที่เราเห็นน่ะ ในภาพภายนอกมันเราอาจจะแบบสร้างของเราเองเนาะแต่พอได้คุยแล้วแบบอ้าวไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่
อ่า
โอ
หว่าเขาเองก็เหมือน
้
อ่
กัน
อ่าทำไมเขาคิดอ่ะ
า
คิดว่าแบบ
ไม่งั้นพี่เขาคิดว่าโบเป็นยังไง
ก็เออแบบ feel น่าจะแบบอยู่วัดบ่อย <laughs> feel น่าจะอยู่วัด
หมดกัน
เออ
บ่อยอาจจะแบบไม่ได้ตรงโจทย์อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แล้วแบบโอ๊ยเป็นคนที่แบบไม่ได้กินเนื้อด้วยกินแบบมันคือไลฟ์สไตล์มันเหมือนจะต่างกัน
กินผัก
อ่า
ใช่ แต่พอมาคุยกันคืออะเรื่องไลฟ์สไตล์อื่นๆที่มันเป็นแบบปัจจัยภายนอกอะ
อ่า
มันอาจจะต่างแต่ว่าปัจจัยภายในที่แบบเรื่องความคิดทัศนคติอะไรหลายๆอย่างมันดันคล้ายกันก็เลยแบบอ๋อโอเคพอเราตัดตรงข้างนอกออกอะแต่ดูที่แค่ข้างในจริงๆอะ
mindset อะไร
เออว่ะเราต้องการอะไรมากกว่านี้วะเราก็ต้องการคนที่เขาเข้าใจเราเราต้องการคนที่เขายอมรับเราได้ในแบบที่เราเป็นแล้วอยู่ด้วยสบายใจไม่ใช่เหรอเรื่องอื่นมันก็เป็นแค่แบบสิ่งที่แบบมันจัดการได้เนาะมันปรับได้เอา
อืม อืม
แล้วเรา
แบบหลักๆก่อน
อ่ะแล้วโบมองเขาไงตอนแรกที่นั่งกินข้าวตรงข้ามกันตอนที่อยู่ในแก๊งเพื่อนอ่ะ
ก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่ง
อ๋อ
<chuckles> เท่านั้นเลยก็แบบไม่ได้อะไรก็เออ
ไม่ได้คาดคิด
ไม่ได้แทบจะไม่ได้คุยกันเลยดีกว่า
เออ
อาใช่แทบจะไม่ได้คุยกันก็คือกลายเป็นคุยกับพี่ๆคนอื่นมากกว่าไม่ได้คุยกันก็เลยพอได้คุยกันแล้วก็แบบโอ๊ะ ไม่แย่
เนอะ
คือแบบคุยแล้วแบบไม่แย่ในที่นี้คือแบบเอ้ยความคิดของเขา mindset ของเขามันมีความอ่อนโยนมากกว่า look ละกัน
อ่า
look เขาอาจจะแต่เขามีความอ่อนโยนความอบอุ่นเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเออมันดูขัดดี
แสดงว่าเพราะธรรมะมันเลยทำให้ไม่เกิดการโทษนะความระแวงในการรักครั้งใหม่ของเรากับเรื่องกับประสบการณ์ที่มันผ่านมาสำหรับเรา
ไม่เกิดความระแวงเหรอโบว่ามันอยู่ในจุดที่แบบเออเอาอะไรก็เกิดขึ้นน่ะเราเดี๋ยวเราจัดการเองถ้ามันมาก็ถือว่าเป็นประสบการณ์มันระแวงไหม
อ่ะ
โบไม่ค่อยระแวงอยู่แล้วไม่ค่อยระแวงอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่แค่รู้สึกว่า เออเดี๋ยวต้องหาวิธีจัดการอะอะไรมันจะเกิดก็เดี๋ยวไปจัดการตัวเองแล้วกันหาคำตอบเอง
อ่า เออ แต่อันนี้แทบจะไม่ต้องจัดการอะไรเลย
ณตอนนี้นะ
ปล่อย เออ
<laughs> ณตอนนี้นะใช่
เออ
อะไรแล้วอย่างนี้พี่จะไปเขียนว่าไงแบบเป็นหนุ่มนอกวงการหรือว่านักธุรกิจหรืออะไรเอาจะได้เขียนถูกมีข้อมูลนิดนึง
ใช่ใช่ เขียนยังไงดีอะคะ
แฟนเลยเนอะ
หนุ่มหนุ่มนักธุรกิจ นอกวงการ
หนุ่มคนรู้ใจอย่างงี้นะ
เออ
เออ
เขาหาดูใจแล้วหนึ่ง
หนุ่มคนรู้ใจ
เออ
เอออ่ะ
เอ้ยจะเปิดตัวแบบทางการอะไรเออ
อย่างนี้แก๊งเพื่อนไม่ถามเหรอเรื่องแต่งงานเพราะว่าเพื่อนเราก็ไปกันหลายคนแล้วนะ
เราไปหลายงานแล้ว
เราเป็นเพื่อนเจ้าสาวหลายรอบแล้วนะ
มีเพื่อนๆถามมาเหรอคะคือ
เออ
ทุกคนถามทุกคนถามก็แค่รู้สึกว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อนั้นในวันที่มันเหมาะสมคือวัยมันได้แน่นอน
เออ เออ
<laughs> วัยมันได้
มันพร้อมแล้วละวัย
วัยมันพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเออเก็บไข่แล้ว
เออ
เออ
<laughs> วัยมันพร้อมแต่ก็เดี๋ยวหลายๆอย่างเดี๋ยวรอ
ครับ
มันเดี๋ยวได้รู้อ่ะ
เออ
เดี๋ยวได้รู้แล้วกันค่ะ
จะเปิดตัวทางการ
มันต้องเปิดตัวทางการยังไงอะ
opening
นี่ก็
opening แบบ
นี่ก็ทางการมา
ทางการแล้วล่ะถ้าถ่ายคู่กันขนาดนั้นน่ะ
คือโบไม่ได้ปิดบังนะแค่รู้สึกว่าเรา
ไม่แบบ
keep it low อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมัน
อ่า
ใช้ชีวิตปกติ
ณตอนนี้มันโอเคอะเราไม่จำเป็นต้องแบบ
อ่าอ่า
ว้าวอะไรอย่างงี้
อ่า
อืม
ก็ได้คือถ้าจะมีลงรูปลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ค่อยๆตาม step ไปแค่รู้สึกว่าณตอนนี้มันโอเคมันโอ
ครับ
อืม
เคกับความที่เออใช้ชีวิตแบบนี้มันก็ดีนี่
ในส่วนนี้
เออ
ใช่มันก็ดีมันไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ
ระแวงไปมา
ตั้ง
ก็
ใช่ไหม
มันก็คือศึกษากันไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าระยะเวลาไม่สำคัญถ้าจะต้องแต่งงานหมายถึงว่า ปุ๊บคลิกฉันรู้สึกว่า get feel get ปุ๊บ
คิดว่านะ อย่างที่บอกเนาะวัยมันได้
อ่าใช่ไง <laughs> ก็เลยแค่ถามเลยว่าเออปุ๊บปุ๊บอ่ะ2 ปีปีนึงมันได้ปุ๊บมันก็เออพร้อม
อ่ะเราก็เห็นกันเยอะนะที่แบบบางคนอาจจะคบกันระยะเวลาสั้นแต่แบบเหมือนทุกอย่างมันลงตัวจริงๆก็คือเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วว่าก็คือมันไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้เราสบายใจอยู่ในจุดที่สบายใจ
อืม อืม
เราใช้ชีวิตของเราตรงเนี้ยก็โอเค why not ใช่
โอเคครับเรียบร้อย
ได้ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
เหลืออีกนิดนึงหรือ
ะ